ทางมีดน่ะปาด ปาดแตดลาว ไม้น่ะทางหีลาว ลาวให้สองเทื่อแม่ใหญ่
ลาวเว้านั่น สูว่าเฮ็ดกับกูแท้บ่
เออ แม่น
พี่น้องป้องปาย มาฮอดที่หมายปลายทาง ออกมาตั้งแต่ 6 โมง ตอนนี้ 8 โมง 15 นาที <coughs> ถามแม่นหม่องเลยเนาะ อันมาฮอดอันขวมเซจำพรมานะ ว่าโตใหม่เข้ามา
มาได้ใด
มึงเป็นไผ ชื่อจิมมี่ว่าซั่น จิมมี่ อายุเท่าใด 38 มันว่า มึงบ่ขึ้นมาหาสแต็กหยังวะ มึงยังมาวุ่นวายกูเด้อ กูกำลังหิวข้าวนี่หว่า เออ
เจ้าก็บ่พาแวะตลาดซื้อของแนวอยู่แนวกินนะ
ก็มัวแต่ขับเพลิน แล้วก็มาฮอดร้านแลกเปลี่ยน แล้วก็แลกเปลี่ยน
เว้ากับยายว่าคือบ่พาแวะตลาด เอาเงินไปขาย เจ้าเขาซื้อ
จ้ำแจ่ว
สบายดีพี่น้อง มา
โอ้
เบิ่งดู เบิ่งดูของกินนะ
นี่เฮือน มันมีหยังแหน่บ่แนวกินในตลาด
เขาเฮาก็เอาซื้ออันปิ้งไก่มาขาหนึ่งกับบ่นกเขาให้กิน
พี่น้องเอ๋ย สิ่งแรกคือมาทางไสยศาสตร์ก่อนพี่น้อง มาเบิ่งตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ามันบ่มีอิหยังก็สิได้ไปหาหมอ สิ่งสำคัญก็คือเฮาอยากให้เมตตาอีแม่สอนแหละเนาะ น้องเสพไหม ไม่อยากจะพูด เอ้า เออ เว้าสู่เพิ่นฟังเด้อ
เว้าสู่เพิ่นฟังเด้อลูก
ว่าผู้นั่นว่าผู้นี้
มาแนมเบิ่งนำพ่อหมอนี่แหล้ว
อันนี้ก็เพิ่นมาอีกแน่ พ่อหมอเอ้ย
วิธีการใดๆก็บอกพ่อหมอเอ้ย บ่จัก
อันตันตายนี่แน่ซื่อๆในใจนี่ แม่ก็ได้ บ่จักแน่เว้าได้ว่า
ลาวยังวนนำตลาดอยู่
วนตลาดน้อยบ่
โดย ตลาดน้อย
เออ ให้เพิ่นขึ้นมาได้ อย่าที่เจ้าเป็ดนะเนาะ
โดย โดย
สิมาอยากกินนะแม่
เออ ครับ เพราะว่าสิปล่อยงัว
แม่
อยากกินหยัง
กินขนมหมากไม้
อยากกินจะมาซ้ำออย แม่งหิวข้าวนี่
เนาะ ที่เนาะ
เพาะจะยับไปเนาะ อืม เออเพาะจะนั่งหั่นแหละ
ลูกบ่หรือหลาน
หลาน
ร้านนี้พอแล้วลูกอันลูกยายหลิว
เป็นงาน
เออแล้วก็สิเป็นแหละแต่ยังยาแหละ
เบิ่งมาชบนี่เนาะ
มันบ่จักนี่แหละ
แล้วผู้หัวผู้เป็นก็มีผู้ชักตายก็มีบ่จักแนวโลดแล้วจะเป็นจังหวะ
กินเย็นเย็น
ตีนเย็นบ่
ตีนเย็น
มือบ่ได้เย็นบ่
อ้าวอุ่น
มาอันช่วยมาเลย
จะนอนนอนหลับบ่คืนนี้น่ะนอนหลับบ่
ว้าว นอนแล้ว
รับ
พี่ฟังนะอันพอหมอเพิ่นว่าคันออกมาจากเฮือนน่ะดีคันอยู่ในเฮือนน่ะเป็นโรค
มันบ่คนโชว์เนาะมันก็กินบางละคำโลดแหละ
อืม
เออ
บ่แม่นคนสู้เลย
อืม
คนก็กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ปกติแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีไผสิงติ
อุ้ยกระทำจะมาปกติแม่
น่ะเห็นบ่
เออถ้ามันอยู่กับกระโปรงมันเนาะมันก็ เออมันคือเขาคือหมอกนั่นแหละมันปกติกระโปรง
อืม
ถ้ามันอยู่ในเฮือนมันต้องไปโลด
อยากให้ก็ให้อยากหัวก็หัว
หากเบิ่งสภาพคนเนาะหากบ่ทันได้เบิ่งดอก
โดย
ข้อยก็คือกันนี่แหละคันว่าบ่เบิ่งก็ได้
เตะไม่เตะเตาะล้มนะไป
แม่นยังตีผียังทำก็เฮาก็ยังบ่ฮู้
แม่น
พาไปตลาดตะลี่ซื้อของซื้อเทียนซื้อหยังกับบ่พาพากันมาลุงตุ้ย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 นั่งทางหน้านะโอ้ย
อยู่กับบ้านแล้วเนาะเห็นได้จ้ะ
ของกินของอยาก
เออ
มาเบิ่งทางซะก่อน
เขาอยู่
เพราะว่าบ่ฮู้ทางมาเด้บ่ฮู้จุดบ่ฮู้จุดหมายมาเรื่อย
เอออันเว้าเทียนนะตัวเอาขึ้นมาผู้ไปอยู่ผู้
เดี๋ยวซื้อของ
เขาว่าเรื่องเทียนก็สิมีดอกเงินบ่ได้บ่ได้เลย
เออบูชา
ถ้าเทียนมันละ
ๆตอนนี้น่ะเมียเป็นเลยเดี๋ยวนี้ผัวเศร้าผัวเมียเป็นต่อ อืม เศร้าหัวอีแม่เจ้าน่ะลูกสิว่าอีแม่เป็น
นายเอาในที่ตุงแหละเนาะ
กูเป็นยังกูจัก
พี่
เป็นเด็ก
ผัวเศร้าผัวเมียสิเป็นต่อแล้วมะ เออ
โอ้ยยันบ่พ่อพ่อหมอแหละน้องสาวเพราะว่า
แล้วบ่ได้จอด
มีหน้าสองถุงพุ่น
แล้วบ่ได้จอดดอกไม้ดอกตอกเลยผมว่าเลยขอโทษขออภัย
น้ำท่วมเยอะนี่ไง
มาพระมาผ่าน
แล้วสิพ่อบ่พ่อแล้วเพราะว่าโอ้ยน้อยใจพ่อบ่พ่อ
คลิปก็สิลงช้าให้เบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันอยู่ในรถแล้วมันไปตลอด
แม่นไปจนสุดขุดจนถึง
ปกติ
เดินไปเนาะ
ปกติเลยนี่
ถ้าฟ้องว่านั่นแหละทำหน้าทางไปหน้าว่าแล้ว
เออเพิ่นเพิ่นไปเวียก
หิวข้าวอยู่หรั่ง
ให้เพิ่นแหละ
หิวข้าวอยู่
ผู้จัก
ฮะ
อันเพิ่นมาอยู่เฮิงบ่
สิมาหิวหาสแต็กหยัง อยู่ในรถมันคือบ่ว่าบ่อยากแดกซั่นน่
ะ กะแถวไปแถว
มา
มีในเฮือนนี่ก็มาเทื่อนึง เอาลูกมา
มีแนวพาบ่ให้มึงอยากแดกบ่
เป็นบ้าหมูบ้า
เมื่อกี้น่ะถามมันว่าหิวข้าวบ่ บ่
แต่น้องสาวแหละพามา
ผู้ใดเนาะ ผู้มันเว้าว่า
ว่าเป็นบ้าหมู
กินลงไปหลายๆ น้ำนะ กินน้ำก่อน กินน้ำหลายๆ ก่อน เดี๋ยวอาวสิพาไปกินดอกข้าวเนาะ
ลูกข่อยนี่แหละ
ไปนั่งกินแซ่บๆ
แม่เพิ่นมาเด้
เมื่อตกน้ำบ่
บ่แล้ว เสีย
เฮือนในซานนี่แหละ มันตก
<coughs>
กินเก่งแท้อันนั้น
เข้าไปเด้อพี่
ไปเบิ่ง ไปนั่นนำเพิ่น
อีแม่เข้าไป
ก่อน กินน้ำก่อน
อีแม่ไปนั่งอยู่นี่
โดย
กินลงไปหลายๆ เบิดหั่น
เอาเบิดเด้อ
มันสลายออก ให้มันออก ให้มันเบิด อีหยังก็ได้ ขี้คร้านปากขี้คร้านเว้าเด้กู
นั่นแหละ
เจ้าอย่าเบิ่งแบบใดนี่นะ เบิ่งนี่แหละ เป็นนี่แหละ เป็นยังเห็นยังทำอยู่แล้ว
อันนี้บ่
เบิ่งว่ามันแม่นแท้บ่
ยังเฮ็ดก็บ่กั้นให้บังได้
มันแม่นแท้บ่ มันข้องมันคาแนวใด
เป็นทาง
แล้วเฮาสิแก้จั่งใดเนาะแม่
อยากฮู้จักตัวมันข้องมันคา
บ่ได้มี บ่ได้มีอะไรยังมา บ่ได้จัก
บ่ได้กาได้เกียม บ่จักอิหยังพ่อหมอเอ้ย ไปเข้าใน
มันไข่หั่งถ่านเขาไข่บ่
คันฮู้จักก็เอามา
ไปเข้าใน เข้าในห้องเพิ่น
ไข่อะไรก็เขาก็บ่ฮู้เนาะ มันก็บ่ฮู้ เฮาก็บ่ฮู้จัก
เข้าใน ฮะ
ใจมันป่อง
ป่องอะไรจัง เข้าในนะ ไปย่าง
เข้าไป ตามหลังกันเข้าห้องหอ
นี่แหละมานั่งก็ดักไว้แล้วเอาตีเลย
มาบักไกลหนึ่งพี่น้อง เฮาบ่เข้าไปถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่นอกพี้แหละ แต่จั่งถ่าฟังเบิ่งว่าเป็นแนวใด
แม่นยังในเฮือนในซาน
ในเฮือนในซานก็ได้
เขาพยายามลื่นยามเลยยังเนาะ
ในเฮือนยังคือบ่ได้เฮ็ดมาบ้านกับเมือง
และนี่กระดูกเด้อเด้อ เสิงเสาขวัญเด้อ
มีกระดูกเสิงเสาขวัญ
กระดูกที่ได้หาได้ลูกก็เฮ็ดให้เป็นบ้าเป็นง่อ
เฮ็ดได้มันจังสิดี แก้กฎได้เนาะ
แก้ได้สิโลดกฎนะ สิได้พ่อหมอเอ้ย เว้าจะออกบ่เด้อ อยากฮู้จักบ่อนแก้ ฮู้จักบ่อนกด
หาหมอ หาหมอเพิ่นสิไปปัวได้
อาศัยพ่อหมอนี่แหละ
ພໍ່ຄຸນພໍ່ອີ່ພໍ່ແມ່ນີ້ແລ້ວ ເຮັດອັນໃດແລ້ວ ເຮັດຈັ່ງໃດ
ມືດຕາມົວໄດ້ ຫຼຽວໄປໃຕ້ກໍບໍ່ເຫັນ ຫຼຽວໄປເໜືອກໍບໍ່ພໍ້
ມອບເຈີ
ມອບໃສ່ພໍ່ໝໍນີ້ແລ້ວ ເພິ່ງພາລາສີແນວໃດ
ດຽວນະບໍ່
ລົດແນວໃດ ປົດແນວໃດ
ເຮັດເດີແລ້ວ
ມອບເຮືອນເຖິງຊານ ມອບໃສ່ພໍ່ໝໍ
ມີແນວດຽວນະບໍ່ ຫຼືວ່າມີຫຍັງຫຼາຍແນວທຳ?
ແນວເຮັດແນວທຳກໍມີແນວດຽວນະບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າມີຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວ?
ໄດ້ແຕ່ບ່ອນດຽວນະບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຊອກໃສ່ໃບ
ຊອກເບິ່ງໝົດ ໄດ້ເຫີ ໄດ້ໃສ່ ໄດ້ໄຮ່ ໄດ້ນາ ໄດ້ດິນ ໄດ້ດອນ ໄດ້ໃສ່ ໄດ້ໄຮ່ ໄດ້ສວນ ໄດ້ໃສ່
ບໍ່ປົກໃຫ້ອຳໄດ້
ເຂົາບອກໝົດ
ໃຫ້ເປີດແຈ້ງປານຄືກາງເວັນ. ຄ່ານຳໄຮ່ ຢາຄ່ານຳນາກັນວ່າ ເອີຍ ເຈົ້າກໍມີລິດມີເດດ.
ຢູ່ນາບໍ່ມີເນາະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາບໍ່ມີ ບໍ່ມີແລ້ວ ຂອງແກ່ໄປແລ້ວເນາະ ເອີເນາະ.
ກໍຄົນດີພຸ້ນແຫຼະ.
ເປັນຄວາມເຊື່ອສ່ວນບຸກຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ນະ ພໍ່ໝໍໃຫ້ບັກຫຼັ່ງຖອດເສື້ອ ແລະເພິ່ນທຳພິທີ.
ແຕ່ປູໄປໃສ່ເສົາ
ອາຫຍັງເກາະພີ່?
ກະດູກຜີຕາຍໂຫງ ໃສ່ຢູ່ໃນເສົາ ມັນຢູ່ໃນເສົາຂວັນ ເສົາເຮືອນ ເສົາຂວັນ.
ມັນຢູ່ໃນຫັ້ນບໍ່? ຖາມເພິ່ນເດີ້ ບັດລະ ຖາມເພິ່ນວ່າ
ເຫັນແຕ່ເຫິງເນາະ ຈັກໃຜ.
รถเจือกล้มแต่แรก
ทางไวไหล
เว้าไปใส่ให้บ่อยู่ดี ให้เป็นบ้าเป็นหัวนี่แหละ คันผู้อิจฉาก็ได้ มันก็เว้าให้บ่ได้
คน
คนผู้ฮักเฮา ผู้ซังเฮา บ่อึดบ่อยากได้ บ่แม่นสิมีแต่ผู้แพงเฮาได้ ผู้ซังเฮาก็บ่อึด
เฮือนก็หากมีเฮือนสองหลังได้พ่อหมอเอ้ย สิแม่นหลังในหรือหลังนอกเนาะ
อยู่นาหลังหนึ่ง บอกเพิ่นโลด เออ อยู่ในน่ะเฮือนเขา
ก็ฝ่ายเขาเฮียนบ่
ถามเพิ่นดีๆ พ่อ
แบบใดแหละบ่จัก
ถามเพิ่นดีๆ เฮาสิหาเห็นอยู่บ่
พ่อหมอผู้ใดเห็น เฮาสิเห็นบ่
บ่หมายถึงว่ามันฝังอยู่พื้นดินพุ้นบ่
จักแล้ว มัน
เพิ่นเมือพุ้น สองเนาะ เมือเฮ็ดมาจับมาเปลี่ยนออก
เจ้านี่สิมาปัวบ่หรือว่ามาเบิ่งซื่อ กินหำกิน กินหยำกินเลย เอาน้ำรองเขา เย็นไหมล่ะน้ำนะ เย็นไหมล่ะน้ำโอ้ย
น้ำ
หาปี ยำ เออ ยำข้างเดียวนะครับเด้อ ยำเลยจังหวะเอาน้ำรอง
เอาน้ำให้น้ำ เย็นน้ำให้ได้
เตรียมมาแล้ว เขาสอบสาร
นี่มันบ่พอแล้วดอก เออ ขวับลงมาทำ เออ
มันมีสติอยู่นะ
เอานุ่งเสื้อนุ่งรถบัดนี้ มันยังบ่มีครบดอก มันแต่อาบน้ำสูบ คันว่าบ่หาน มันต้องได้หาใบเทียนหอบหัวแทกขี้ เออ แล้วได้สูตรให้อาบแหละ
แต่พ่อหมอว่าได้ มาเลย ของสิตั้งสิมาหาเพิ่นมาเลย
แต่สิมาหา ยันว่ามาเบิ่งซื่อบ่
แม่ว่าอะไรยังกะ
เจ้ามาหาเบิ่งหาซื่อๆ มาหาเบิ่งซื่อๆ ก็บอกให้
มาปัวนำนี่ได้นี่นะ ใช้พ่อหมอนี่แล้ว
อยู่ในเฮือนในซานก็อาศัยพ่อหมอนั่นแหละ เมือเบิ่งเมืออันกวด
ไม้คือกัน
ยังอยู่
ยาหลวงพอจะทุเลานั่นแหละ
ยาหลวงพากันกินเนี่ยสองมื้อนี่นะ ทิศหนึ่งมาทันนะ ยาหลวงนะ
เจ้าบ่กินหากไม้ เห็นเน่าหูใช่เด้เนาะ มาแมวนะพวกลูกว่าไว้
กินอิ่มแล้วเอื้อมบ่หำ หลานบ่
ผู้เฒ่าเลี้ยงลูก ອອກມາແລ້ວເຂົາກໍໄປແລ້ວ.
ຊອບບໍ່ ເອົາອັນບ່າວພອງມານະ ບັກອັນນີ້ນະຍັງນ້ອຍໆ ລາວມາເອົາຊ່ອຍ อุ้มຊ່ອຍ ແມ່ລາວນະມາໂປະ ແລ້ວກໍລາວກໍເອົາຊ່ອຍ. ບັດລາວມາມື້ນີ້ນະ ລາວວ່າແນ່ໃຫຍ່ເປັນບ່າວແລ້ວເດ້ ເອີ ໃຫຍ່ເປັນບ່າວແລ້ວວ່າ ກໍດື້ນະວ່າ.
ຖາມຊື່ກໍບໍ່ຈັກນະນ້ອງ.
ຖາມຊື່ກໍບໍ່ຈັກ.
ຊື່ແນວໃດ?
ລູກໄປຖາມ ແລ້ວກໍຖາມຊື່ ເອົາເບີໂທເພິ່ນມາໃຫ້ແດ່.
ຈັກແລ້ວ ຮ້ອງແຕ່ລຸງ ລຸງວ່າຊັ້ນ. ນ້ອງສາວຂ້ອຍນີ້ແລ້ວ ເມຍໝໍພອງນັ້ນນະ.
ຢາກໄດ້ເບີໂທວ່າ ກໍບໍ່ໄດ້ ກໍບໍ່ໄດ້. ເອົ້າ
ບໍ່ຈັກຮອດຊື່ ແນວຮ້ອງລຸງລຸງຊື່ໆ.
ເພາະລາວບໍ່ໄດ້ນັ້ນເນາະ ລາວກໍມີແຕ່ຮ້ອງລຸງລຸງຊື່
ຜົວເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ຈ້ະ.
ບັກຊອນເອີຍ ເອົາບໍ່ຕອງນະ ໝົກປາໃຫ້ແດ່ເດີ. ຢ່າໝົກໝໍ້ເດ້ ໝົກແລ້ວບໍ່ຕອງ ເອົາໝົກປານະ ແກງເຮັດກິນເຮັດແຈ່ວຄັກແນ່ເດີເອີຍ.
ລູກກໍມີແຕ່ຜູ້ຊາຍນີ້ບໍ່ຢູ່ນະ?
ເອີ ແຕ່ຜູ້ຊາຍນີ້ຢູ່ນັ້ນ ແມ່ຍິງນະເຂົາໄປແລ້ວ.
ເອີ
ນ້ອຍຄົນນະກໍໄປຢູ່ຊາຍແດນເວດພຸ້ນ ຜູ້ນ້ອຍຄົນນະກໍໄດ້.
ສະຫຼຸບກໍຄືຜິດຢູ່ໃນເຮືອນ.
ຢູ່ໃນເຮືອນ. ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນມາໃສ່ແຕ່ມື້ນີ້ ບໍ່ວ່າໃສ່ແຕ່ເຫິງແລ້ວ ເຮືອນບ້ານນັ້ນ ກະດູກນັ້ນ.
ແລ້ວຈັກຄົນຊິມາຢູ່ນີ້?
ນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິມີແຕ່ແມ່ກັບ
ແມ່ກັບພໍ່ນີ້ແຫຼະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫຼາຍ ຄັບ.
ຢ່າວ່າລູກໃພ້ກໍຢູ່ນຳແທ້.
ຢາກໃຫ້ລູກໃພ້ລະຢູ່ນຳດຽວນີ້ນະ.
ໃພ້ໄດ້ຢູ່ນຳ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າ
ລູກໃພ້ເພິ່ນຢາກແຮງໆ
ຈັກງົວຈັກຄວາຍ ລູກໃພ້.
ງົວຄວາຍຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ ຜັດການຜະລິດ ຍາມຜະລິດ.
ເອີ ໂອ້ຍ
ໄດ້ຊິຂຶ້ນມາໃໝ່ພີ້.
ເອີ ບ້ານນັ້ນກໍຂຶ້ນໃໝ່ດອກເນາະ. ມັນກໍຕ້ອງຕິດຕໍ່ຫາກັນດອກເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ຍາກດອກ ເວົ້າກັນກໍສະບາຍ.
ເອີ ກໍມັນກໍບໍ່ຍາກດອກ ຄັນວ່າເບິ່ງກໍມັນກໍບໍ່ພໍສອງມື້ສາມມື້ດອກ.
ໂດຍ ສາ
ໂອ້ຍ ສາທຸແລ້ວ.
ໃຫ້ມັນວິດໄວໆເລີຍ.
ແລ້ວເຮັດໄດ້ຊິເຫັນເນາະ ພໍ່ໝໍ ອັນແນວເຂົາມາໃສ່ໃນເຮືອນ.
ກໍເມືອລະເບິ່ງເດີ ຄັນວ່າຊິ
ນັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າຊິໃຫ້ຂະນ້ອຍ
ມັນຊິມີຮູດອກ ໃນເຊີງເສົາຂວັນນະ.
ຟັງ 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 ຟັງເພິ່ນເວົ້າ.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ເບິ່ງ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເມືອຈັກເທື່ອ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຢ້ານໄດ໋. ກໍໄປຮອດແຕ່ສີສະຫວ່າງນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮອດນາມົງ.
ມັນຢູ່ທາງເທິງ.
ກໍຊິຮອດນາມົງ
ສົ່ງ
ບໍ່ໄດ້ຝັງທາງລຸ່ມບໍ່?
ນາມົງໄປໄດ້.
ເຂົາກໍຝັງຢູ່ດິນພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ຝັງຢູ່ດິນພຸ້ນ ມັນໄດ້ຊິເຫັນ.
ແມ່ນ ໃຫ້ພໍ່ໝໍໄປ.
ຄືສົມມຸດວ່າເຈົ້າເທພື້ນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ເທພື້ນ.
ເທພື້ນມັນກໍຊິເປັນຮູດອກໃນລະບຽງຫັ້ນ ຄັນເຈົ້າເທນະນະ.
ໂດຍ
ບໍ່ເຊີງເສົານະ ມັນຊິເຂົ້າ ມັນຊິເປັນຮູອອກເຂົ້າມາໂລດ ມັນອອກ ມັນເຂົ້າ.
ມັນກໍຮູທາງທ່ຽວເນາະ.
ແບບຮູຈິລໍ ຮູນີ້ແຫຼະ ຮູຂອງແບບນີ້ແຫຼະ.
ມັນກໍໄຂອອກໄປແລ້ວຂອງແນວ.
ເອີ ຫາກມັນບໍ່ສັງເກດ ຄືວ່າຊິນມັນກໍຂຶ້ນ ເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້.
มันก็สิต่างดอกเฮือนน่ะกะ
กะสิมนต์พ่อหมอเนี่ยเมื่อ
บ่ต่างบ่หามนอนกะ ฮะ ต่างเลยบ่ บางเทื่อมันสิต่างละ มันสิดังบางเทื่อ ต่างอยู่แม่นบ่
บ่เคยดังบ่ บ่นก
มันก็เคยอยู่แหละเนาะ
มันเป็นอันใดหรั่ง
เคยดังอยู่บ่
บางเทื่อมันก็สิ
อยู่เฮือน
แบบคือแม่มันก็ลูกมันก็ทุนตกใส่ดอก
เออ แล้วก็ปุ๊บ
บางเทื่อแบบว่าชิดไว้เนี่ยมันก็ตุ้ม
เฮาก็บ่ได้สังเกตเนาะ เฮาก็ว่าเฮือน
โดย
เฮาสังเกตนะ
โอ้ย
แม่นยังมาตำหันแมงไม้
ผู้ใดเด้ ไอ้มันยิงมากระทุนใส่หลังเฮือน แต่ว่ามันขวาง นั่นแหละ เฮาก็ได้เนาะ
ข้อยก็เห็นหลายคน
ได้ยินหลายเทื่อหมากทุนน่ะ
เขาว่า ข้อยไปเบิ่งเนาะ มันเป็นเลยนะ นั่นน่ะเขาปล่อยมาแล้วมันเนาะ ก็ชอบว่าปล่อยว่าเขาปล่อยมาแล้วก็ปั้งอะไร ผู้เป็นน่ะว่าเขาปล่อยไว้แล้วน่ะ มันก็ป้องแล้วฮะ ตกลงไปแล้วมันบ่เห็นหยังน่ะ
บ่ พ่อหมอบ่ฮู้บ่เนาะว่าไผเป็นคนเอาอันนั้นนะ บ่ฮู้บ่ ผู้หญิง ย่านว่าพ่อขาวๆ เออ ด้าวๆ ว่า
บ่ฮู้แล้ว คันเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหลีเนาะ เฮาก็คือกันธรรมดานี่แหละ
คนจังฮู้นะ เฮาโปะแล้ว บ่แล้วแต่งขันคนจังฮู้
โดย
ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้หยัง
แต่ว่าอันนี้ยัง
ก็คือคน ข้อยก็คือคนกับเจ้าเลย ก็บ่เฮ็ดหยังก็
แม่น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็มีผู้พาแยงพา
คือก็แผ่มาตาให้เจ้าจับดู อันนี้มันบ่เห็นแล้ว มันแผ่มาตาไว้เนาะ
มัดไว้